The World on This Day.
ความสะอาดเป็นระเบียบเรียบร้อย ความเข้มแข็งทางเศรษฐกิจของประเทศสิงคโปร์เกาะเล็กๆ อดีตอาณานิคมที่มีประชากรและทรัพยากรไม่มากมายอะไร คือผลงานของผู้นำที่มีวิสัยทัศน์ยาวไกลคนนี้ นายลีกวนยู นายลีกวนยูหรือแฮร์รี่ เป็นชาวสิงคโปร์รุ่นที่ 4 บรรพบุรุษอพยพมาจากมณฑลกวางตุ้งของจีนเมื่อราว 160 ปีก่อน เขาศึกษาด้านเศรษฐศาสตร์ที่ประเทศอังกฤษในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 2 และได้รับปริญญาด้านกฎหมายจากมหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ เขาเริ่มต้นเส้นทางการเมืองในปีพุทธศักราช 2497 ด้วยการก่อตั้งพรรค People's Action Party เข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีคนแรกของสิงคโปร์เมื่อพุทธศักราช 2502 ต่อเนื่องมาจนถึงปี 2533 รวมเวลา 31 ปีที่เขาอยู่ในตำแหน่ง เป้าหมายหลักของเขาในการบริหารประเทศคือผลักดันให้สิงคโปร์เป็นประเทศเศรษฐกิจชั้นนำ ความเข้มแข็งและความเป็นนักคิดนักวางแผนของลีกวนยูคือต้นแบบให้กับชาวสิงคโปร์ทั้งประเทศทำให้สิงคโปร์สามารถสร้างทรัพยากรที่มีค่ามากที่สุดได้นั่นก็คือมนุษย์ เศรษฐกิจสิงคโปร์ภายใต้การนำของนายกลีกวนยูเติบโตอย่างรวดเร็ว ตัวเลข GDP เพิ่มขึ้นเกือบ 10% ติดต่อกันกว่า 10 ปี นายกลียังมีส่วนสำคัญในการจำกัดความรูปแบบของการพัฒนาที่หลายประเทศนำไปปรับใช้ กลายเป็นสี่เสือแห่งเอเชีย ประกอบด้วยฮ่องกง ไต้หวัน เกาหลีใต้ และสิงคโปร์ นักลงทุนทั่วโลกต่างมุ่งหน้าไปสิงคโปร์ทำให้สิงคโปร์กลายเป็นศูนย์กลางน้ำมัน การคมนาคมขนส่ง และการเงินของเอเชีย นายลีกวนยูกล่าวว่าใครก็ตามที่ปกครองสิงคโปร์ต้องมีความเข้มแข็งเด็ดขาด เพราะนี่ไม่ใช่เกม แต่เป็นชีวิตจริง ดังนั้นในช่วงที่ตนยังอยู่ในอำนาจ จะไม่มีใครล้มล้างสิ่งที่ตนให้เวลาทั้งชีวิตสร้างขึ้นมาได้ เขาได้รับการยอมรับว่าเป็นนักการเมืองที่ซื่อสัตย์สุจริต สามารถปราบปรามคอร์รัปชันพัฒนาเศรษฐกิจ บริหารประเทศจนได้ชื่อว่าเป็นประเทศเล็ก ๆ ที่มั่งคั่ง เข้มแข็ง สะอาด และปลอดภัยที่สุดในเอเชียอาคเนย์กระทั่งได้รับการขนานนามว่าเป็นบิดาแห่งสิงคโปร์และยังถือเป็นเสาหลักทางการเมืองของสิงคโปร์จนถึงปัจจุบัน เขาถึงแก่อสัญกรรมเมื่อวันที่ 23 มีนาคม 2558 สิริอายุรวมได้ 91 ปี
The World on This Day.
เคียงข้างสังคมไทย ด้วยลมหายใจเดียวกัน
This is the independence concept of thaipost newspaper.